สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาคุยเรื่องของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลกันนะครับ อาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้ว ถ้าไม่นับแมนซิตี้ ปืนใหญ่เนี่ยบี้กับซิตี้อย่างสนุกเลยนะครับนำจ่าฝูงอยู่ถึง สองร้อยสี่สิบแปด วัน สองร้อยสี่สิบแปด วันนะครับ ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของฤดูกาล ทำสถิติเป็นทีมที่นำจ่าฝูงนานที่สุด แต่ไม่ได้แชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับ เป็นสถิติที่แบบอาร์เซนอลคงไม่อยากจดจำนะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้อาร์เซนอลแชมป์หลุดก็เพราะว่านักเตะหลายคนยังไม่เก๋านะครับท่านผู้ชมครับ ไม่เก๋าอายุน้อยโดนกดดันแล้วรั่ว ฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลอายุเฉลี่ยทั้งทีมแค่ ยี่สิบห้า ปี ห้าสิบสอง วัน เด็กสุดอันดับสองของพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่มีส่วนก็คือทีมเนี่ยมีขนาดเล็กเกินไปนะตัวสำรองแทนตัวจริงไม่ได้นะครับ เทียบกับแมนซิตี้แล้วเนี่ยจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลย กุนซือมิเคลอาร์เตต้าก็รู้นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นช่วงซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลก็เลยจัดหนัก เตรียมทุ่ม สองร้อย ล้านปอนด์นะครับ สองร้อย ล้านปอนด์ up ซื้อ สาม ตัวเก่งเข้ามาเสริมทีม ก็คือ ไคฮาแวร์ทซ์ เดคแลนไรซ์ และยูเรียนทิมเบอร์ กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของ อาแจ็กซ์ นะครับ ฮาแวร์ทซ์ไม่มีปัญหา เชลซีโอเคแล้วนะครับ เช็คข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วด้วย ค่าตัวประมาณ หกสิบห้า ล้านปอนด์ ฮาแวร์ทซ์เป็นมนุษย์สารพัดประโยชน์ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากนะครับ เล่นกลางก็ได้ เล่นหน้าก็โอเคนะครับ เชลซีเนี่ยใช้เป็นกองหน้า false nine แต่สื่อคาดว่า อาร์เซนอลน่าจะจับมาสวมบทหมายเลขแปด แทนกรานิตชาก้านะครับ ให้เล่นกลางตัวรุกคู่กับมาร์ตินเอเดการ์ดสอดจากแถวสองขึ้นไปยิงนะตรงนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าการถอยลงมาต่ำนิดนึงเนี่ยทำให้ฮาแวร์ทซ์มีพื้นที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วเขาเป็นนักเตะที่มีเซนส์ในเรื่องของการหาที่ว่าง สอดเข้าไปในเขตโทษของคู่ต่อสู้ หาจังหวะยิงได้ดีนะครับ อาจจะกลับไป top form เหมือนกับตอนเล่นในเยอรมันกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ได้นะ ไคฮาแวร์ทซ์กับมาร์ตินเอเดการ์ดจะทำเกมรุกได้อย่างอิสระเลยนะครับ ถ้าอาร์เซนอล ได้เดคแลนไรซ์มาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับ ไรซ์เนี่ยคือเป้าหมายอันดับหนึ่ง ของอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้นะปืนใหญ่ยื่นข้อเสนอขอซื้อจากเวสต์แฮมไปสองรอบ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์กับ เก้าสิบ ล้านปอนด์ โดนตีตกทั้งสองครั้งนะครับ แต่รอบที่สาม มีรอบสามแน่นอน รอบสามในอาร์เซนอลน่าจะดันให้ถึงร้อยล้านปอนด์ตามที่เวสต์แฮมตั้งไว้นะครับ ร้อยล้านปอนด์สำหรับเดคแลนไรซ์ แพงแต่ว่าคู่ควรนะครับ เขาอายุยังน้อยอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดของอังกฤษ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เป็นนักเตะอังกฤษที่เก่งที่สุดนะครับ เอ่อไรซ์เนี่ย อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้านะเพราะมีข่าวว่าโอเคแมนยูก็อยากได้นะแมนซิตี้ก็จะเอานะครับ ถ้าแมนซิตี้ได้ไป จบเลย <laughs> ถ้าแมนซิตี้ได้เดแคลนไรซ์ไป มันก็ไม่เหลือเพราะว่าอ่ะคิดดู เอาไปเล่นกับโรดรีเล่นกับเควินเดบรอยโอ้โห ทีมไหนจะไปสู้ <laughs> ถูกไหมเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลต้องไม่ปล่อยให้หลุดมือไปซิตี้เด็ดขาดนะครับร้อยล้านปอนด์ก็ต้องสู้นะครับต้องเอาไรซ์มาอยู่อาร์เซนอลให้ได้ ปืนใหญ่เนี่ยได้เปรียบซิตี้นิดนึงก็เพราะว่าเดแคลนไรซ์เขายังอยากอยู่ในลอนดอนต่อไปนะครับย้ายจากเวสต์แฮมมาอาร์เซนอล มันแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ สัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับอดทนรออีกนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเป้าหมายคนที่สามยูเรนทิมเบอร์ กุนซือมิเคลอาร์เตต้าเนี่ยจะเอามาเสริมเกมรับ ทิมเบอร์เล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์นะครับซัมเมอร์ที่แล้วแมนยูอยากได้แต่แคล้วคลาดกันไปแต่ว่าปีนี้ น่าจะมาพรีเมียร์ลีกสูงนะครับโดยที่เป้าหมาย มาอยู่ที่อาร์เซนอล ปืนใหญ่ยื่นข้อเสนอขั้นต้นไป สามสิบล้านปอนด์นะน้อยไปไม่ผ่านนะครับ Ajax ปฏิเสธ Ajax อยากได้ห้าสิบล้านหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงซึ่งอาร์เซนอลก็น่าจะสู้นะครับน่าจะสู้ ยูเรนทิมเบอร์อายุยี่สิบสองเองเก่งระดับหนึ่ง อ่านเกมดีนะครับแต่อาจจะต้องปรับในเรื่องของความแข็งแกร่งเพื่อให้รับมือกับเกมหนักในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ปืนใหญ่เนี่ยต้องเพิ่มกองหลังเพราะว่าที่มีอยู่มันยังน้อยเกินไป กาเบรียลกับวิลเลียมซาลิบาเนี่ยสองคนไม่พอครับเป็นเซนเตอร์หลักแค่นี้ไม่พอนะ ยูเรนทิมเบอร์จะเข้ามาเป็น option ทำให้กองหลังอาร์เซนอลเนี่ยหายใจหายคอได้โล่งขึ้นนะครับมีตัวเลือก เพิ่มขึ้นมานะ อาร์เซนอลมีข่าวว่าอาจจะเสียโทมัสปาเตกับกรานิตชาก้า แต่ถ้าได้ฮาแวร์สไรซ์ทิมเบอร์เข้ามา หรืออาจจะมีโรมิโอลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตันพ่วงเข้ามาอีกคนหนึ่งมันก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคเลยถ้ารวมตัวใหม่ที่น่าจะได้กับตัวเดิมที่มีอยู่เนี่ย ตัวจริงปืนใหญ่ฤดูกาลหน้าน่าจะออกมาประมาณนี้ก็คือผู้รักษาประตูอารอนแรมสเดลนะครับกองหลังยูเรนทิมเบอร์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก กองกลางก็จะมีเดคลันไรซ์ไคฮาแวร์สมาตินเอเดการ์ดส่วนกองหน้าเหมือนเดิมนะครับบูคาโยซาก้ากาเบรียลเชซุสและกาเบรียลมาติเนลลี่ มีตัวเสริมหลักๆก็คือเบนไวท์ จอร์จินโยทาเคฮิโร่โทมิยาสุเลอันโดรทรอสซา ดูภาพรวมแล้วแข็งแกร่งกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับน่าจะลุ้นแชมป์ได้ต่อเนื่อง น่าจะลุ้นแชมป์ได้ต่อเนื่อง อาร์เซนอลเป็นทีมของคนรุ่นใหม่นะกุนซือมิเคลอาร์เตต้าก็เพิ่งจะสี่สิบเอ็ดปีเอง พัฒนาต่อได้อีกไกลนะครับทั้งนักเตะและตัวผู้จัดการทีมนะแฟนบอลปืนใหญ่ลุ้นกันสนุกแน่นอนนะครับปีนี้เอาละครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ